พูดตามมาทำตามไหม
ทำตามไหม
พี่ผักจับอร่อยมาก
มาก
ไม่เคยอร่อยเท่านี้มาก่อนอร่อยสุดๆอยากกิน อยากกิน อยากเต้นอีกแล้ว เปิดเพลงก่อน
เปิดเพลงก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับจ๋าจากช่องKHOTRJAB Channel แล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะเห็นจ๋าเปิดคลิปคนเดียวอย่างนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะคะทุกคนเพราะว่าจ๋าอยู่ห้องเฉยๆไงแล้วก็แบบคิดแผนขึ้นได้นะคะ ว่าอยากมาแบบปั่นประสาทจ๋าอะค่ะทุกคนก็เพราะว่าจ๋าโดนจ๋าแกล้งมาหลายคลิปแล้วใช่ไหมวันนี้ก็เลยอยากจะมาเอาคืนนะคะ ทุกคนโดยการที่จ๋าจะแกล้งทำตามแล้วก็พูดตามจ๋าทำอะไรจ๋าทำทุกอย่างอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนจะมาดูกันนะคะว่าจ๊าบอะจะเป็นยังไงจะโกรธไหมจะรำคาญไหมหรือว่าปฏิกิริยาจ๊าบจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ก่อนจะไปดูคลิปนะคะ ฝากทุกคนนะคะ ไปกดไลค์เพจของเราด้วยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องโคตรจ๊าบ Channel ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราสองคนนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ ไปชมคลิปกันเลย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราตั้งกล้องรอจ๊าบกันนะคะ แล้วมาดูกันนะคะว่าจ๊าบจะเป็นยังไง
เป็นหวัดเหรอ
ไม่หวัดเหรอ
ทำอะไร
ทำอะไร
ตั้งกล้องทำไม
ตั้งกล้องทำไม
ตัว
ตัว
เฮ้ยไปร้าน
เฮ้ยไปร้านกาแฟ
ร้านนั้น
ร้านนั้นน่ะ
ไอ้น้ำตกอ่ะ
น้ำตกอ่ะ
เพราะว่าจะชวนไอ้ไกด์ไปด้วย
ไปด้วย
ไปไหม
ไปไหม
พูดตามทำไม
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 พูดทำไมเนี่ย
เหรอ
หัวเราะ
ไปไหมเนี่ยดี
ไปเนี่ยไปดิไปดี
อะไร
อะไร
ถ่ายคลิปเหรอ
ถ่ายคลิปเหรอ
ถ่ายคลิปพูดตาม
ถ่ายคลิปพูดตาม
เหรอ
เหรอ
พูดตาม
พูดตามแล้วทำตามไหม
ทำตามไหม
เธอรู้อย่างนี้ น่าจะรักกันมาตั้งนาน
ทำตาม
ทำตามด้วย
ด้วย ตัว
ว้า
พอไอ้สัตว์
แล้วกล้องมาดิ
แล้วกล้องมาดิ
แล้วกล้องมา
แล้วกล้องมา
แล้วกล้องมาดิ
แล้วกล้องมาดิ
อุ้ย
อุ้ย
ออกไป
ออกไป
อย่า
อย่า
เขาจะถ่ายคนเดียว
คนเดียว
เออ
อ้าวอ้าวนี่มึงตบหน้าแม่กูแล้วนะ
อะไร
อะไร
ทำตามเหรอ
ทำตามเหรอ
ก็ต้องทำได้หมดเลยดิ
ก็ต้องทำได้หมดเลยดิ
ไม่ทำตามเลย
ไม่ทำตามด้วย
พอแล้ว
แล้ว
เหนื่อย ทำตามใช่ปะ
ทำตามใช่ปะ
ดูนะ
ดูนะ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
นี่มานี่มานี่มานี่
มานี่มานี่มานี่
เขกันเขหน่อย ไม่พูดตาม
ไม่พูดตาม เออลืม
ได้สิ
สิ
ขนมปัง
ขนมปัง
ไปจี้
ไปจี้
ไป
เอาดิ
อ่ะทำตามสิอ้าปากสิ อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยนะ
อร่อยนะ
อร่อยเยอะ
อร่อยฮะ
อร่อย
อร่อย
ที่ปากอร่อย
ที่ปากอร่อย
ที่ปากจับอร่อยมาก
มาก
ไม่เคยอร่อยเท่านี้มาก่อนอร่อยสุดๆอยากกิน อยากกิน อยากกิน
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
อยากกินอีก
อยากกินอีกเนาะ
อร่อย อร่อยมากเลย กินเสร็จแล้วออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ยังอยู่กับที่ ยังอยู่กับที่ อยากเต้นอีกแล้ว เปิดเพลงก่อน
เปิดเพลงก่อน
โอเค
โอเค
ไม่เต้นแล้ว
ไม่เต้นแล้ว
เหนื่อย
เหนื่อย
หิวน้ำไหม
หิวน้ำไหม
กินน้ำไหม
กินน้ำไหม
กินน้ำ
กินน้
น้ำ
กินน้ำ
กินน้ำ น้ำอร่อย
อร่อย
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว
ไม่เล่นแล้ว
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 นี่ก็เล่นอีกเหรอ
นี่ก็เล่นเหรอ
เอาเหรอ
เอาเหรอ
ได้พี่จัดให้
จัดให้
ไม่เอาดิข้างบนข้างบนข้างบน
ข้างบน
ย่อตัวนะครับ
ย่อตัวนะครับ
ขั้นตอนที่หนึ่ง
ขั้นตอนที่หนึ่ง
เขย่าขา
เขย่าขา
ยื่นแขนออกไป
แขนออกไป
หันข้าง
หันข้าง
จับเอว
จับเอว
แล้วก็
โยโออิงอืเออโยโยไปเออไปโยโยเออเหวเหวเออยั่วยั่วฮึฮึ
อะไรวะ
อยากจะเป็น
อยากจะเป็น GTA
อยากจะเป็น
อยากจะเป็น GTA
GTA อยากจะเป็น GTA
อยากเป็น GTA
วิ่ง
วิ่ง
What the fuck's up, Dre? Tell me. Talk to Ren.
เหนื่อยจัง
นั่ง เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วอ่ะ
เหนื่อยแล้วอ่ะ
พอเธอะ
พอเถอะ
อ้าว
เอาเฮ้ย
ทำไมทำดิ
ไม่ได้อันนี้
โอ้โห
โอ้
พอเถอะเลิกปิดคลิปนะ
ปิดคลิปนะ
ปิดคลิปไป
ไปปิดคลิปไป
พอแล้ว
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 ไปปิดคลิป
ไปปิดคลิป
เอาโทรศัพท์
ไปเอาโทรศัพท์
Fight! ปิดคลิป
ปิดคลิป
ปิดคลิปดิ
ปิดคลิปดิ
ตัวปิดดิ
ปิดคลิปดิ
ตัวเป็นคนเปิดอ่ะ
ตัวคนเปิดอ่ะ
อ้าวตัวก็ปิด
ตัวก็ปิดดิอ่ะ
ไม่ปิดอ่ะ
ไม่ปิดอ่ะ
ตัวก็ปิดดิ
ตัวก็ปิดดิ
โอ้ย
โอ้ย
รำคาญ
ผ่าน
โอ้
โอ้
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
ปิดคลิปแล้วนะ พอแล้วนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง KHOTRJAB CHANNEL ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย พอแล้ว
พอแล้ว
พอยัง
พอแล้ว
<laughs>